สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญกลมครึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ปีสองห้าสามสาม เนื้อทองแดง ได้มาสวยๆเหมือนกันเหรียญนี้ มันเดิมอยู่เลย เจ้าของเก็บดี จมูกยังไม่โดนเลย โดนไปหน่อยนึง เรามาลงกล้องดูกัน แม่อันดับแรกเหมือนเดิมแม่ดูเม็ดตาหลวงพ่อ คมและกลมมาก คมและกลมมาก แม่เม็ดตาซ้ายตาขวาเห็นไหม คมและกลมมาก แต่ในตาจะมีขีดเล็กๆ เห็นไหม ขีดครึ่งวงกลมอะ คมๆเลย เบ้าตาคมมาก เปลือกตาคม หูคมเห็นไหม ร่องแก้มคม จมูกไง คม คางคม หน้าตาไม่เพี้ยน ดู เห็นไหม ตะแคงจะเห็นรอยยับย่นรอยขูดเห็นไหม จะเห็นรอยขูด เห็นรอยขูดของของของบล็อก ของเหล็กขูดเหล็กเห็นไหม จะเห็นร่องรอยอยู่ จะมีร่องรอยการขูดอยู่ อืม ใบหน้าจะมีร่องรอยการขูดอยู่ เส้นหน้าผากไงคมมาก เส้นหน้าผากคมเลย ลายผมอย่างนี้เขาเรียกลายผมธรรมชาติอย่างนี้ ไม่มีแต่งเติมใหม่ อ่า ลายผมเป็นอย่างนี้ยิบเลย เคไม่เหมือนแน่ลายผมเนี่ย คมมากนะเส้นผม หูคมเป็นสันเลยเห็นไหม สองหูเลยปากคม ดูจีวร อ่าจีวรเป็นยังไง จีวรมีร่องรอยการขูดซ้อนเห็นไหม รอยการขูดซ้อน เส้นกระเดือกคมมาก ส่วนมากของแท้เส้นกระเดือกจะคม ถ้าเขาทำเส้นกระเดือกนะ เราดูตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเปิ่น เห็นไหม อ่าโอ้โห เป็นแท่งเลย เป็นแท่งเลย ผ้าปั๊มนี่ดูง่ายๆเลยเห็นไหม อ่า อ่าหลวงพ่อเปิ่น ดูโบ โบคมๆเลย อืม เหรียญคมๆเลย ดูขอบตัด เป็นตัดไปหน่อยเดียวแล้วก็ฉีกเห็นไหม ไปตัดไปหน่อยเดียวแล้วก็ฉีกเต้ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกไม่ให้ตัดหน่อยเดียวตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก นะ มีตัดหน่อยเดียวบ้างฉีกบ้างตัดเกือบสุดบ้างก็ใช้ได้อยู่ มาดูข้างหลัง นะ คมมาก ตัวยันจะคมตัวหนังสือคมเล็กคมและเล็กมาก นะแท่งคมและเล็กมาก ดูรายละเอียดเอา นะ คมและเล็กมาก ปลายปลายแหลมพวกนี้จะแหลมเปียบเลย แหลมพวกนี้แหลมมาก แหลม ปลายแหลมแหลมหมดเลยเห็นไหม แหลมแหลมเฟียบเลย หัวแหลมก็คือแหลมไปเลย แหลมแล้วคมเลย อืม แหลมแล้วคมมากตัวยันเห็นไหม อ่าดูแต่ละตัว คมทุกตัวไม่มีเบอร์ ไม่มีลื่น ฝาปั๊มดูง่ายเหรียญนี้เล่นหาหลักพันต้นนะ พันห้าสองพันอะไรประมาณเนี้ย มาดูข้างหน้าทีหนึ่งเห็นไหม ดูหน้าหลวงพ่อทีหนึ่ง นะความคมอยากให้ดูความคมใบหน้าไหมยิ้มสวย นะดูลายผม ลายผมที่เป็นธรรมชาติทีหนึ่งอืม อืม ถ้าพี่ๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะ สวย ให้มาดูหลังยันทีหนึ่ง ดูด้านหลังทีหนึ่งอยากให้ดูยันทีหนึ่ง ดูความคมทีหนึ่ง มาดูความคมของยัน เจ๊ไม่เหมือนแน่ความคมอย่างนี้ไม่มี นะ คมเลย